ชิ้นส่วนสำคัญอีกชิ้นหนึ่งของเครื่องเล่นแผ่นเสียง REGA นะครับ สายพานครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียง REGA เนี่ยนะครับ เราใช้สายพานคุณภาพสูงนะครับ และออกแบบมาเพื่อเครื่องเล่นแผ่นเสียง REGA โดยเฉพาะครับ พิเศษยังไงครับ สายพานของ REGA เนี่ยลงทุนหลายสิบล้านบาทมากครับ เพื่อจะให้ได้สายพานเส้นนี้มานะครับ พิเศษตรงที่ว่าสายพานเนี่ยมีความกลมนะครับไร้รอยต่อ แล้วก็ถูกออกแบบมาให้เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใหญ่มาก อย่างที่เรารู้พอเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่เนี่ย ถ้าสมมติสายพานใหญ่เนี่ย มันก็จะมีการยืดหยุ่น platter หมุนมันก็ยืดหยุ่นได้มากกว่านะครับ อย่างถ้าเราเคยเห็นของสายพานยี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีรอยต่อนะครับ แล้วบางทีก็ขาดง่ายครับ สายพานของ REGA เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมคุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าจะบอกว่าสายพานยืดสายพานเสียสายพานอะไร แต่พอเอามาตรวจเช็คเนี่ยสายพานไม่เคยเสียครับ สายพานเนี่ยเป็นแพะครับ สายพาน REGA คุณภาพดีมากครับ อยู่ได้นานทนไม่ขาด แล้วก็มีการยืดหยุ่นพอสมควรไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ อย่างของ REGA เนี่ยเราออกแบบมาให้สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ก็คือระหว่างตัวมอเตอร์นะครับกับตัว sub platter สั้นๆ เท่านี้เองครับ สายพานเนี่ยก็ทำหน้าที่หมุนจากมอเตอร์ส่งแรงมาที่ตัว sub platter นะครับ เพื่อการที่เราใช้สายพานเนี่ยเพื่อลดการสั่นสะเทือนระหว่างมอเตอร์มาที่ตัว platter ครับ สายพานที่ดีต้องเรียบแล้วก็ไม่มีรอยต่อ สายพาน REGA นะครับ ถ้าลูกค้าใช้อยู่นะครับ หรือใครต้องการเห็นสายพาน REGA นะครับ เรียนเชิญหารอยต่อไม่เจอครับ แล้วผมขายมาไม่รู้กี่พันตัวนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นสายพานขาดครับ